ฝั่งนู้นจ่ายเต็มมา
มา
ไหน
อ๋อ
ไม่สบายอยู่
นะครับก็เลี้ยงมาเลี้ยง
น้องจะมาโชว์
สอง
ชื่อน้องอะไร
สอง
เดี๋ยวก่อนโชว์
ต่อแถวไว้
ได้รางวัลที่ ได้หนึ่งค่ะรางวัลที่สามค่ะรางวัลที่สาม
ชื่ออะไร
รางวัลที่สามค่ะ
โอ้โหนี่น้องแสดงยกมาเลย
ข้างหน้ามา สวัสดีค่ะ สาม
ถูกต้องเลยสิ
รับ
จ้าน้องโดดีกำลังลุ้นนะครับ
สอง
ดีเอาดีๆลูกเอาดีๆเอาดี
อ้าวก็ได้รางวัลปลอบใจอยู่ดี
ๆอ้าวหนึ่งลูกแล้ว
น้องยืนตรงข้างหลังเส้นลูก
สองลูกแล้ว
รางวัลปลอบใจค่ะ ต่อไปโยนลูกสามลูกนะคะ
ได้นี่นะ ได้สองลูกเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
ใหม่เล่นใหม่
ดูดีดูดีดูดีมาดูนกแก้วกันลูก
เอาขึ้นรถไม่ได้เนี่ยยาวเกินไป
ดูดีมาดูนกแก้วไหม
จะไปไงเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยดูดีมีรีโวด้วยดิ
ดูได้รางวัลที่สาม
โอ้รีโวเห็นไหมหนอ
เราถามคำถามเนี่ย แต่ไม่รู้แต่ว่า
คนนี้ได้รางวัลที่สองค่ะได้รับรางวัลเลยลูกสองค่ะ อยู่นี่ลูก
วันนี้พานกมาเที่ยว
เซเว่นได้รางวัลแล้วเซเว่นตอบ
โทษครับ
โชว์เนี่ย
นี่มานี่เร็วยืนตรงนี้ลูก อ้าวได้ขนมมาอีกแล้ว ไปเอาลูกชิ้นก่อนเนาะ
เซเว่น
ดีกินไอติมไหม
โอเคนะเซเว่นตอบคำถามป้าอีกคำหนึ่งเซเว่นพ่อเซเว่นชื่ออะไรครับ
บรรยากาศงานเด็กนะครับ
ชื่ออะไรนะ
ตรงปั๊มปตทหลักเมือง
ย่นเหรอ
ปั๊มบางใหญ่ วัมปลาใหญ่
ย่นหรือยุ่ง โอเค เก่งมากลูกไป
ตอนนี้อยู่ปั๊มปตทนะครับปั๊มหลักเมืองปั๊มปลาใหญ่ครับ
โอ้โห เซเว่นได้รางวัลพิเศษอีกแล้ว
กินอะไรอีกไหมเอาอะไรไหมไปเอาสวิตตี้เหรอไปกินสวิตตี้อยู่ นี่ไปแล้วหลบแถวแล้ว
แม่เล่นเกมเลยแม่เล่นเกม อะไร
ตอนนี้ แวะซื้อกาแฟกันนะครับแต่พอดีที่ปั๊มเขาจัดงานวันเด็กพอดีก็เลยต้อง พาหนูดีเข้ามา ลุ้นรางวัลกันครับตอนนี้กำลังเดินทางไปเที่ยวต่อครับ ได้ของชิ้นใหญ่ด้วย จะใส่รถได้ไหมเนี่ย ไม่รอเลยเดินไม่รอเลยหนูดี หนูดีเดินไม่รอเลย ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเที่ยวต่อครับ ไปแล้วครับออกเดินทางกันแล้ว